ตัวเดียวพร้อมบ่ถือซ้ำ
บอกตัวเดียวเจ็ดหนึ่งเนาะ ออกหนึ่งเจ็ด
อืม มันนี่ว่าท่านฝันท่านอย่างนี้ฝันหลายตัวนะ
บอกเคยฝันหลายตัว ฝันฝันก็เอาตัวเดียวจังๆเลย
ตัวเดียวเลยอย่างผู้ใดซื้อกลับไปติดติดที่ว่า
แม่นอยู่เนาะก็ ก็บอกผมตัวเดียวเนาะเจ็ดหนึ่งตัวเดียวเลย ฝันในตัวเดียวเจ็ดหนึ่ง ฝันในตัวเดียวเจ็ดหนึ่งตัวเดียวโคโลเลยไหม
มาอยู่วัดตาเมืองฝางนี่ได้ไป เดือนสองเดือนสามเดือนเขา
อืม
ก็ไปบวชมาว่าง
ปูเราคนที่ปูอยู่ใน
กุดบ้อง
อยู่กุดอยู่หลังอยู่ในป่าคนบ่
ไม่กุดที่ไหนเนี่ย
บ่ฮ้อนบ่ครับผู้ไปหานอนอยู่ไอ้เล่นน้ำใต้ต้นไม้พุ่น
บ่ทันมีเป มีเปเรียนไปหาปลูกในต้นไม้บ่
มามีเปีย
ไม่ได้เปกันให้โยมเอามาให้
อืม
กันสิไปปูสาดนอดกับมดหลาย
หมดหลายแล้วตอนมีเปียแค่นี้เนาะ มีเปียมีเปียไม่ยัง
นี่คือจากบดมือบดคืนสนอ
อืม
ชาร์จแบตโทรศัพท์ไป ไปเบิ่งบัดใดก็เห็นได้เจ็ดหนึ่งพอเต็มจักเที่ย
บ่เต็มสักเสีย
อืม
ในฝันเนี่ย
ในฝันงวดนี้ฝัน
วันนี้ชักมันสิฝันเกี่ยวกับอย่างบุบา
อืมครับ
มันท่านได้ฝัน
ตัวตัวเลขในใจหลวงพ่อว่ามีดิครับตัวนี้มีบ่คือคือมักมีบ่
บ่ อันนี้ท่านมีเลย
เนาะ ลองหัวเราะบ่ทันได้มี โอ้จังได้สิได้เนาะเนาะ บวชบวชมื้อใดครับ
บวชมาบ้าน
โอ้ท่านพ่อหลวงพ่อผมมาบ่บ่เห็นอยู่วัด
บวช บวช บวชวันที่เจ็ดหรอ
ครับมาหาหลวงปู่ก็บ่เห็น
บวชเขาก็มาฉลองอันผู้ตาบุบบั่มบุบบั่มแล้วก็พากันนั่ง
โอ้
อืม
จนเขาแล้วกันว่า
บวชบวชวันที่เจ็ด บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้ฝัน
มัน
หลวงตาอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
คือผมก็เจ็ดห้าแปดนี่ละง่ายๆอืมบวชวันที่เจ็ดอายุห้าสิบแปด
เนาะ บวชวันที่เจ็ด เออเอา เดี๋ยวถ้าเราฝันไป มาใหม่อีกเทื่อนึง
เจ็ดห้าแปด
ใกล้ๆมือ
บวชวันที่เจ็ดอายุห้าสิบแปด
อ่าบวชวันที่เจ็ดอายุห้าสิบแปดเอาก่อน
ไม่แล้ว เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปดเนาะ เจ็ดห้าแปด
คืออยู่ดีเนาะหลวงตา
แต่แค่บ่ฮู้นะ
จากแล้วเนาะห้าเป็นเลข
เอาจากแล้วหาได้หาแมนนี่เนาะ
เจ็ดห้าแปดตัวดิ
ห้าแปด
เอาตัวนี้ไปก่อน
พระท่านมีกุฏิบ่ครับพระท่านมีกุฏินอนบ่
ยัง
นอนอยู่ในศาลานี่เลย
บ่ทันได้โอ้นอนในนี่ก่อน
นอนในศาลา บ่ทันมีคนใจดีมากเฮ็ดให้
โอ้ยให้เพิ่นได้สองตัวสามตัวเพิ่นแหละเพิ่นจะจะให้ ได้เอา กุฏิน้อยมาให้
ก็เป็นวัดป่าเนาะ ก็
เป็นวัดป่ามันต้องมีน้อมใจศรัทธาสร้างกุฏิ
ถ้า
อืม
อุทิศให้ผู้นั้นผู้นี้ที่
ครับ
ล่วงลับไปแล้วนะ
ครับ
พระในไปอยู่กับเพิ่นแก่ได้สิได้อานิสงส์ได้บุญ
อืม
เป็นกับว่าท่านได้
แต่สิมีชื่อเพิ่นผู้ที่ตายมันบ่ล่ะ
แต่ศาลากับว่าท่านได้เดียวอยู่นะครับพี่
อืม
อืม
น้อง คุณ ลุง หลวงพ่อเรากับว่าท่านได้มีกุฏเนาะเราก็
เจ้าก็มาเฮ็ดไว้มาเวลาพระเพิ่น
บวชไม่แต่ว่าที่จริงเดี๋ยวเรา
เพื่อเพิ่นอยากมาอยู่ก็พอมีกุฏิอยู่จังซี่นะ
เนี่ย
พระอยากมาอยู่อย่างนี้
ผู้สร้างขึ้นก็ได้บุญ
ครับ
ตัวนี้หลวงตา บวชมาแล้วก็บ่มีกุฏิอยู่
บัวก็อยู่นี่นี่นี่
อยู่ในศาลานี่นะครับ
เราอยู่นี่นี่อยู่ห้องนี้
ในศาลานะครับอัน
บ่เป็นห้องคนตัวนี้
ศาลาก็
อยู่ข้างหลัง
กัน
ศาลาก็ฮะก็บ่แล้วนะครับก็สิพังกันเลยศาลานี่กำแพง
กันทั้งนี้ กันอยู่น้อยเดียวนี่
ฝาฝาแอมก็สิพังแล้วนั่น
ตั้งแต่ยัง
โอ้หาผู้ใดเพิ่น อยากมาวัดนี่ก็ มาได้เนาะหลวงพ่อเนาะ
มาได้
เอออยู่ที่บ้านยางนะครับ โอ้บ้านตำบลบ้านยาง
บ้านแคน
แต่ว่าให้มาถามบ้านแคนนะครับบ้านแคนตำบลบ้านยาง อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้ก็ถามว่า วัดวัดป่าเมืองฝางเนาะ เพิ่นก็จะบอกมาถึงนะครับนะให้ให้มาตั้งหลักอยู่บ้านแคน ตำบลบ้านยางจังหวัดอำเภอพุทธ
ฮะอันนั้นก็สูตรคำนวณเลขบ่ครับนะ
บ่ คืองวดนี้มันออกตัวนี้ก็จดไว้ไปซะเนาะ
โอ้ งวดนี้ก็ออกตัวนี้อันนั้นก็ เฮ็ดสูตรคำนวณกันบ่ครับ สูตรคำนวณเลขอะ
คำนวณเลขบ่มีนี่
อ๋อ
ยามมันอยู่ว่างๆมันก็เฮ็ดเขียนเล่น
ยามว่างๆก็เฮ็ดน่ะเนาะ
เขียนเล่นเขียนหัว
จะเฮ็ดหยังเนาะก็คำนวณเลขเนี่ยเนาะ
เขียนรถ
คำนวณคำนวณอะไรก็ คำนวณอะไรตัวใดก็เขียนให้เด้อ โอ้ยเพิ่นก็เอาลายมือหลวงตาตัวเนาะมันค่อยสิขัง งวดแรกก็เจ็ดหนึ่งตรงๆนั่นเนาะงวดแรกอะโอ้ยก่อนบวชเนาะ ปกตินี่ ตัวเดียวเลยหรือเปล่าครับคันให้ให้ให้ตัวเดียวไปเลย
ฝันได้สิมันหัน
คันฝันได้ก็ อืม
บ่ทันได้ฝันฝันฝันก่อน
อืมคันฝัน
อันนี้อันเจ้าตีเลขมือบวชมืออายุซื่อๆดอก
ครับ
มันก็อาจจะเป็นไปได้
อาจจะเป็นไปได้
เออ
อาจจะโป๊ะนั่นก็เลยเนาะ
หาผู้ใดมีหลวงมีบุญทั้งนี้อาจจะถือ
ครับ อาจจะโป๊ะเชเลย
โอ้ คนไปถามจังนี้สิสิกระถือสิว่า
แม่นแล้ว ก็บ่แน่เด้อเนาะ
แล้วแต่ดวงใครดวงมัน
ครับ ยังก็ หลวงตาว่าตัวใดก็
อายุห้าสิบแปด
อายุห้าสิบแปด
บวชวันที่เจ็ด
เบอร์วันที่เจ็ด เอาเอาอย่างขึ้นก่อนเอาห้าแปดหรือเอาเจ็ด
เอาอันใดก็ได้แล้วแต่เจ้าสิคิดนะ
เอาหลวงตาผู้ ผู้มีศีลมีธรรมคนแล้ว
อืมแต่เรื่องบวชไหม
เอาเอาเอาเจ็ดห้าแปดหรือเอา เอาห้าแปดเจ็ด เตรียมจดเลยนี่ <laughs> เตรียมเขียนได้นี่ อายุห้าสิบแปดวะครับ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดเอาห้าแปดเจ็ดเนาะ แม่นบ่ครับหรือจะเอาหรือว่าเอาเจ็ดห้าแปด
เอาโลด
เป็นไปได้กันเนาะ ผมสิเอา เอาเอาห้า เอาห้า
โดนแต่มัน
ฮะ
ผมก็เขียนเล่นๆมันหลายโพด
ใส่
โพด
ใส่
มานั่งเขียนเล่นของข่อย
ปาด กำลังเขียนคำนวณอะไรดี
ว้านั่งเขียนเล่น
โอ
พี่จากพี่ไปพี่
้ นี่บ่
อืม
ใส่ละตัวสรุปอยู่ใส่ละ
แล้วแล้ว เจ้าท่วงมากก็ถือแล้วตัว
ฮะ
นี่ไหม
ใส่ละ
นี่ไหม
โอ้นี่ดิโอ้ยแน่ๆบัดนั้นเขาบอกผมสนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
ว้า
<laughs> อยู่ที่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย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 
ไหน
อ๋อ ห้าเจ็ดแปดพี่น้องเอาห้าเจ็ดแปดนั่นละ นี่เราบ่บอกก็ซื้อบ่ได้เอา ห้า เขียนได้ไหม ห้า เจ็ด แปดนี่ วันที่หนึ่ง เดือน เจ็ดหกห้า หลวงตายังก่อนนี่ครับ
แม่
หลวงตาชื่อหยัง
เจริญ
เออหลวงตาเจริญหลวงตาเจริญ นะครับดูวัดป่าเมืองฝาง บวชไหม
มา
ก่อนบวชเราก็บอกเจ็ดหนึ่งตัวเดียว งวดนี้ตัวเดียวคือกันนะครับห้าเจ็ดแปด เราเห็นไปแล้วเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วเราเพิ่งจะเผยออกมา <laughs> เฮ้ยเห็นไปแล้วก็บอกกันเลยเนาะ
อืมอันนี้เขียน
บอกตรงกันเป๊ะเลยเนาะ
เขียนหาซื่อ
เอาห้าเจ็ดแปดตัวเดียวพี่น้องไปตัดเอาเองเด้อ ห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดแค่นี้นะครับพี่น้องเอากับหลวงตาเจริญ นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะบวชแล้วก็มาอยู่น้ำปู เมืองฝางนี่แหละ ตอนนี้เราก็บอกพันมีกุฏิอยู่ดอก ตอนนี้เราพันมีกุฏิอยู่แล้วก็นี่ครับแล้วก็จำวัด ก็ได้ศาลาวัดนี่นะครับ มาเป็นกุฏิแล้วก็นอนอยู่ศาลาวัดนี่นั่นเนี่ย มอง มองเราจำครับเนี่ยนะครับเออมองเราจำแล้วก็เป็น นะครับ ได้เอาผ้า ได้เอาผ้าจีวร แอมเอาแล้วก็มีกำแพงอยู่นี่น้อยหนึง ด้านนั้นก็ถ้าถ้าฝนตกแห้งมากก็สิสาดนะครับเนาะ ด้านนั้นก็ฝนตกมากก็สิสาด เราก็นอนอยู่นี่นะครับจำวัดอยู่นี่อยู่ศาลาศาลากับว่าท่านแล้วตัวนี้ก็เป็นไม้เป็นไม้ พี่น้องครับได้โชคได้มันนะครับ หลวงตาเจริญนี่ครับเด้อห้าเจ็ดแปดนะครับห้าเจ็ดแปด นะครับลองเอาไปเคาะพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับแนวทางของ หลวงตาเจริญนะครับงวดก่อนเราก็บอกเจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวเดียว เจ็ดหนึ่งตัวเดียวนะครับ เลขออกหนึ่งเจ็ดนะครับเต็มเต็มไปเลย สำหรับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านี่ นะครับห้าเจ็ดแปดนะครับผมห้าเจ็ดแปดตัวเดียวเฮงเฮงรวยๆปังปังๆนะครับโชคดีจะได้ซื้อกุฏิหน่อยมาให้เราได้จำวัด นะครับ โอเคนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ